ชาวเน็ตอยากทุบหลังพ่อค้าเคบับคนดังโวยใส่เอ็มบัปเป้ด้วยตรรกะสุดพินาศดราม่าข้ามวงการอย่างสุดมึนเมื่ออินฟลูเอนเซอร์ชาวฝรั่งเศสที่มีอาชีพขายเคบับออกมาเกรี้ยวกราดใส่คีเลียนเอ็มบัปเป้แข้งดังของปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อฝ่ายหลังส่งทีมทนายขู่ฟ้องฝ่ายแรกฐานใช้ชื่อตนเองลงในเมนูอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตเฮนนีโมฮัมเหม็ดผู้ค้าเคบับคนดังที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรม หนึ่งจุดแปด ล้านคนได้โฆษณาเมนูเคบับตัวใหม่ออกมาซึ่งในข้อมูลในโฆษณานั้นได้บรรยายสรรพคุณของวัตถุดิบที่นำมาใช้อย่างครบถ้วนแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ภาพในโฆษณาดันมีการชี้ไปที่ขนมปังแล้วพาดพิงถึงเอ็มบัปเป้ว่าขนมปังที่กลมเหมือนกับหัวของคิลิยันเอ็มบัปเป้นั่นจึงทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรู้สึกไม่พอใจก่อนส่งทีมกฎหมายมาหาโมฮัมเหม็ดพร้อมข้อเสนอว่าหากไม่นำชื่อคีเลียนเอ็มบัปเป้ออกจากป้ายโฆษณาจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายแต่ฝั่งโมฮัมเหม็ดกลับไม่สนใจคำเตือนดังกล่าวและออกมาตัดพ้อเกมประชดประชันว่าเขาคีเลียนเอ็มบัปเป้ทำแบบนี้กับผมมันช่างน่าละอายมากๆเขามารังแกคนตัวเล็กอย่างผมทั้งๆที่เขาอยู่ในระดับที่สูงมากขนาดนั้นเขาอุตส่าห์เสียเวลาและค่าใช้จ่ายส่งทีมงานมาขู่ผมทั้งๆที่ผมไม่เคยไปทำร้ายใครก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ชื่อดิมิทรีเปเยนักฟุตบอลดังชาวฝรั่งเศสอีกคนมาแล้วผมเอาชื่อเขามาใช้โปรโมทอาหารแบบนี้แหละแต่ไม่เห็นเขาจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับผมเลยเขาไม่ทำกับผมแบบนี้ก็เพราะเขาเป็นคนที่มีคุณค่ายังไงล่ะอย่างไรก็ดีงานนี้กระแสชาวเน็ตตีกลับใส่โมฮัมเหม็ดแบบไม่น่าเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดเนื่องจากไม่ว่าจะมองในมุมไหนเจ้าตัวก็ผิดเต็มๆเนื่องจากนำชื่อของดาวยิงกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสไปใช้หากินอย่างชัดเจนนั่นเองขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ